สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิพามาหาไต่เห็ดคือเก่าแล้วเนาะ ไปจ้ะพี่น้องไปลุยนำกันเบิ่งหาเบิ่ง สิได้เห็ดหยังแน่หลักๆก็จะเป็นเห็ดขาวเนาะจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดระโงกออกหลายมื้อแล้วนะจ๊ะเนาะ มาจิ ซ่าแล้วแต่ว่าไปลุ้นนำกันพี่น้องสิได้เห็ดหยัง ตีหาจ้ะนี่ออกกำลังพากันออกมาตีหาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ ลุ้นนำกันว่าสิได้เห็ดหยังแน่ สองดอกนะจ๊ะพี่น้อง ดอกใหม่ๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็ดขาวอีกแล้วเนาะ นี่จะเก็บมีแต่เห็ดขาวนะพี่น้อง เห็ดอื่นก็น่าจะ เห็ดระโงกก็น่าจะบ่มีแล้วนะเนาะจ้ะเนาะ เหลือแต่เห็ดขาวแล้วมัน พี่น้อง เห็ดบาน หน่อยนึงนะจ๊ะ ดอกนึง อ้อฝนลิ่นพี่น้อง งั้นก็ดาวเต็มฟ้าอยู่ปานนี้จังได๋ฝนลิ่นนี่ล่ะ เฮ้ยกำลังลงมาเก็บเห็ดเนาะจ้ะฝนลิ่นนี่ล่ะ อืมมันเป็นสิลิ่นแห้งอีกซะเนาะฝน กำลังเก็บเห็ดดอกงามๆอยู่มาฝนลิ่นนะ อีเห็ดขาวพี่น้อง กำลังงาม กี่หนึ่ง ดอกงามเลยพี่น้องไม่ค่อยถือฝนนะ ก็เลยดอกงาม ดอกนึงพี่น้อง งามเลยจ้ะ สองดอกพี่น้อง สามดอกตรงนี้เนาะ เห็ดขาวก็ดอกงามๆอยู่ดอก แข็งดีอยู่นะจ๊ะฝนก็ลิ่นบ่ค่อยแห้งปานใดจ้ะ เก็บได้อยู่พอเก็บได้อยู่ อีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง หมุนอยุดไต่ใบใหม่นะจ๊ะเนาะ ถ้าพอสังเกตแล้วมาเห็นใบ จุค่าสวดๆขึ้นมานี่แม่น เห็ดขาวนะจ๊ะเนาะ เห็ดขาวพี่น้องมื้อนี้มันแต่เห็ดขาวจ้ะ เห็ดระโงกหมดแตะดูแล้ว ได้แต่เห็ดขาวแล้วจ้ะมื้อนี้ งามเลย พี่น้อง เห็ดระโงกหน่อย หน่อยหลายปล่อยไว้พี่แหละพี่น้อง พี่น้อง อันนี้บ่แม่นเห็ดขาวเด้อพี่น้อง มันเป็นเห็ดไตเบีย ส่งคือกันกับเห็ดระโงกเนาะจ้ะเนาะ แต่เป็นเห็ดไตเบียเนี่ย มีขาคือเห็ดระโงกนะหนาคือเห็ดขาว นะจ๊ะเนาะ เป็นเห็ดไตเบียเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาเก็บก็เบิ่งเอาระวัง แจ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันบรรยากาศตอนเช้านะจ๊ะเนาะ เขาจะลัวเนาะจ๊ะเนาะ อากาศดีมื้อนี้นะคะเพราะ เพราะห่อนเพราะหนาวนะจ๊ะฝนลิ้นแน่น้อยๆค่ะ แต่ก็บ่ตกแห้ง ลิ้นพอดีๆนะจ๊ะเนาะ เสียงพี่น้องทางบ้านเพิ่นมาแต่ทางไกลแล้วจ้ะเพิ่นกลับแล้วเพิ่นมาแต่ดึกเนาะ เอาก็เลยมาหลังเพิ่นก็มา หาเก็บไปเรื่อยๆนะพี่น้องเหลือเพิ่นเฮาก็จังได้ ไปพี่น้องไปลุ้นน้ำกันว่าเฮาสิได้อีกบ่ ไข่เห็ดระโงกตัวพี่น้อง พิสูจน์กันพี่น้อง หัวเหลืองอยู่นะจ๊ะเนาะข้างในแนมเห็นอยู่จ้ะ เห็ดขาวเลยพี่น้อง ดอกแข็งๆงามๆอยู่นะจ๊ะ เห็ดขาวเด้อพี่น้อง สามสี่ดอกเลยพี่น้องงามๆแข็งๆอยู่จ้ะนี่ โอ้ยุงหลายคักเลยพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งงามเลย ที่ได้แกงเหรอพี่น้อง ได้แกงหน่อยนึงละ เปื่อยแล้วเนี่ย สองดอกพี่น้อง พี่น้องพอเห็ดระโงกสองดอก อืมกำลังพอพี่น้อง ถ้าแม่นสิบ่พอแล้วว่าสิเบิดแล้วเนาะ เพราะมาสาเนาะ คนไต่หลายมื้อนี่ เจ้าของพัดมาสวย เลยบ่ทันเพิ่น จ้ะสองดอก เห็ดขาวดอกงามๆนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้อากาศดีนะจ๊ะเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เพราะตอนเช้าฝนรินนะจ๊ะเนาะ ไม่ได้เป็นอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศดีพี่น้อง ดอกนึงพี่น้อง อืมพาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่ง นี่ดอกนึงเห็นไหมพี่น้อง ทั้งดอก เห็ดขาวดอกงามเลยพี่น้อง กิ๊กกิ๊กไข่ๆงามๆเลยพี่น้อง นี่ตุ่นๆนี่แม่นว่าอ้าวแม่นอยู่จ้ะ ดอกสวยมาก เก็บดอกนี้ก็นะพี่น้อง ดอกนี้งามๆกำลังเกิดใหม่ๆนะจ๊ะพี่น้อง นี่แม่นบ่เนี่ย นั่นกำลังไข่งามๆขึ้นมาเลย กำลังดันใบไม้ขึ้น เห็ดขาวดอกงามๆเลยพี่น้อง พี่น้องอีกดอกหนึงต้นนี่ งามฝนมาถึงนะคะฝนลิ่นๆไปซื่อๆน้อยๆเนาะดอกก็เลยงาม อืมพอเห็ดระโงกบานดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง จ้ะ พี่น้องพอเห็ดระโงกบาน ดอกน้อยๆนี่ ดอกบานๆหน่อยๆนึงแล้วจ้ะ สองดอกหน่อยๆดอกนี้พี่น้อง ดอกสวยๆเลย เห็ดขาวพี่น้องสองดอก ดอกนึงพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องกินเต็มตาบ่จากนี้ไปหารถ เนาะ เดี๋ยวเต็มตาบ่ห้องบ่นี่ ไปลุ้นนำกันต่อพี่น้อง ดอกนึง ดอกนึง ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งวิวลงไป มันต่ำลงไปเลยพี่น้อง ถึงหน้าผาสูงเนาะแนมลงไป ไกลลงไปนับตีนเขาไปเนาะ ไปก้มเก็บเอาเลยพี่น้องเอ้ยลูกนางลูกนางไหลกับปวดขา ต้องก้มเก็บเอา ก้มไปก้มมาก็สิวินในบ้านนี่ โอ้ลงหกจุ้มนี่เนาะพี่น้องน้อยๆกระเด้งกระเด้ง จ้ะ ดอกงามๆเลยพี่น้อง กอใหม่นี่ สองดอก นี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง มันไม่ได้ปิดคลิปเห็ดระโงกอีหลีตัวนี้ เห็ดระโงกบานต้อดอกพี่น้องปิดท้ายคลิปเฮา มาหอดรถแล้วเนาะ หมูเพิ่นกระทาละ สองดอกก็จะปิดท้ายคลิปมื้อนี้ รอให้ปิดคลิปอีหลีตัวนี้ ท้ายรถนะคะมองจอรถเนี่ยจ้ะ สองดอกนะจ๊ะเนาะ ปิดคลิปอีหลีน เห็ดระโงกปิดคลิปน้ำเห็ดระโงกนะจ๊ะเนาะ เกือบเต็มตาอยู่ดอกพี่น้อง ค่ะมาถึงท้ายคลิปของเฮาแล้วนะจ๊ะพี่น้องเอามาแต่แต่ตีหาเนาะจ้ะ เก็บไปเก็บมากะว่าสิเอาให้เต็มตากะเกือบเต็มนะจ๊ะเนาะพี่น้องหลายขนาดเลยเพิ่นมาเป็นรถปิกอัพนะคะ หลายคันเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาแต่ทางไกล กับ แบ่งๆกันเนาะ เอาความมันมาฝากพี่น้องกับพี่น้อง นี่จะได้ทั้งเห็ดระโงกทั้งเห็ดขาวเนาะจ้ะเนาะกับพ่อได้แกงอยู่เนาะ เพราะว่าเขาก็มาสวยน้ำแน่พี่น้องเพิ่นมาหลายเพิ่นมาไต่ตั้งแต่ ถามเพิ่นมาแต่แต่แต่เว้นก็มีแล้วจ้ะเนาะเพิ่นนอนอยู่นี่ก็เขาก็เลยบ่ได้นะจ๊ะเนาะ ได้พอได้แกงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมาแต่ตีหนึ่งก็มีนะคะมาแต่นอนอยู่นี่ก็มีเพราะฉะนั้นก็ แต่ละคนก็พอได้แกงนะจ๊ะพี่น้องบ่ถือว่าว่าหน่อยเนาะก็ได้หลายเติบนะเกือบเต็มตาอยู่พี่น้องทั้งเห็ดขาวทั้งเห็ดระโงกเนาะพอได้แกงอยู่จ้ะ จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้นำนะจ๊ะเนาะ อ่าก็จะมาทำคลิป ในเรื่องของการทำมาหากินให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องช่วงนี้ อาจจะได้เก็บเห็ดปวกอีกรอบนึงนะเพราะว่ามือ เมื่อวานกับมือนี่เนาะอากาศร้อน อาจจะได้ อ่าได้เก็บเห็ดปวกอีกจักรอบนึงเนาะจ๊ะ ถ้ามันว่าผิดขาดก็จะได้เก็บนะคะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องนาวาแฟมิลี่ให้นำจ้า สวัสดีค่ะ